สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART ผลไม้ทานแล้วผิวขาวกระจ่างใส วันนี้จะมาพูดถึงผลไม้ที่เมื่อเรารับประทานไปแล้วเนี่ยเราได้วิตามิน หลายๆอย่าง ซึ่งในวิตามินแต่ละอย่างก็เป็นตัวช่วยที่จะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสหรือผิวสวยใสนั่นเอง ผลไม้ในเมืองไทยก็มีมากมายหลายชนิด แถมในแต่ละชนิดก็จะมีวิตามินสูง เราสามารถที่จะรับประทานเพื่อบำรุงร่างกาย หรือจะนำมาพอกหน้าบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวกระจ่างใสได้อีกด้วย วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงผลไม้ที่ช่วยในการดูแลผิวที่จะทำให้ผิวของคุณ ขาวกระจ่างใส ประกอบไปด้วยผลไม้อะไรบ้าง หรือบางคนก็สามารถที่จะรับประทานแล้วทำให้ผิวขาวใสเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลแบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันเลยดีกว่าว่ามีผลไม้อะไรที่รับประทานแล้วจะทำให้ผิวขาวกระจ่างใส อันแรกเลยน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเติมเต็มความสาวให้สมบูรณ์แบบได้อย่างเต็มที่ สาวๆจึงควรเลือกดื่มน้ำมะพร้าวเป็นประจำ แต่ควรเลือกดื่มมะพร้าวสด รับรองว่าหากดื่มบ่อยๆแล้ว ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งกระจ่างใส มีน้ำนวล มีนวล แถมยังมีขาวแบบเปล่งปลั่งขึ้นได้อีกด้วย ใครไม่อยากจะแก่และมีริ้วรอยมาเยือนวัย ก็ดื่มน้ำมะพร้าวนี่แหละเป็นตัวช่วย แถมยังเป็นเกลือแร่บริสุทธิ์จากธรรมชาติ ที่จะช่วยปลุกคืนความสดชื่นให้กับร่างกายเราได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ 2. แอปเปิล ผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่ช่วยให้ใบหน้าของคุณเนียนใส ลดเลือนจุดด่างดำ กระชับรูขุมขน เราเลยมีสูตรหน้าใสด้วยแอปเปิลมาฝากกัน นั่นก็คือการนำแอปเปิลที่ไม่ได้ปอกเปลือกจำนวน1ลูก ผสมกับน้ำผึ้งแท้จำนวน1ช้อนโต๊ะ แล้วนำมาพอกให้ทั่วใบหน้าทิ้งไว้โดยประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วล้างออก ทำอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งก็รับรองว่าหน้าใสไร้จุดด่างดำอย่างแน่นอน 3. ทับทิม ผลไม้ที่เปี่ยมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระคือสุดยอดผลไม้ เพื่อช่วยผิวสวยอ่อนเยาว์กว่าโดยแท้ เพราะสารต้านอนุมูลอิสระนั้นทำหน้าที่ในการชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว จึงช่วยในการป้องกันริ้วรอยที่อาจจะเกิดก่อนวัยมาเยือน และทับทิมก็เป็นผลไม้ที่เปี่ยมไปด้วยสาร ดังกล่าวค่อนข้างสูงทีเดียว อีกทั้งยังมีส่วนทำให้ช่วยผิวพรรณขาวใสและดูมีออร่าเปล่งปลั่งด้วยอีกนั่นเอง 4. ส้ม ส้มเป็นผลไม้เส้นใยธรรมชาติ มีวิตามินซีสูง และยังมีคอลลาเจนด้วย โดยคุณสามารถที่จะเลือกรับประทานสดๆ หรือจะนำเนื้อส้มมาฝาน ปั่นผสมกับโยเกิร์ต แล้วนำมาพอกหน้าทิ้งไว้ 15 นาที แล้วล้างออก โดยจะช่วยให้ผิวหน้ามีความยืดหยุ่น ชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้าน เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่มีผิวหน้าแห้ง ดูไม่สดใส ก็ลองรับประทานส้ม หรือทดลองทำสูตรพอกหน้าดูก็ดี จะกลายเป็นสูตรหน้าใสที่ใครเห็นก็ต้องทักเลยทีเดียว 5. ฝรั่ง ฝรั่งนอกจากจะรับประทานเพื่อลดน้ำหนักได้ดีแล้ว ยังสามารถที่จะเรียกหุ่นสวยกลับมาได้อย่างเต็มๆ เพราะฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีสูง ซึ่งวิตามินซีดังกล่าว จะช่วยในการเสริมสร้างและผลิตคอลลาเจนและอิลาสตินในผิว ทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงกระชับเต่งตึง ใครไม่อยากแก่เร็วก็รับประทานฝรั่งบ่อยๆ ผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยอย่างแน่นอนเลยทีเดียว แล้วก็ฝรั่งก็ยังเป็นที่หารับประทานได้ง่าย ช่วยดีท็อกผิวของเราได้ด้วย เพราะในฝรั่งมีสารวิตามิน A โพแทสเซียม ซึ่งเราสามารถที่จะรับประทานสดๆ หรือนำมาบดให้ละเอียดแล้วพอกหน้าเพื่อช่วยลดริ้วรอยของผิว ดูดซับสิ่งสกปรกบนใบหน้า ทำให้คุณมีผิวที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน แตงโม ผลไม้หวานฉ่ำสีแดง ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง สามารถที่จะรับประทานได้เป็นประจำ หรือจะนำมาฝานเป็นชิ้นบางๆ แล้วนำมาพอกหน้าทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง แล้วล้างออก คุณจะสัมผัสถึงความนุ่ม ชุ่มชื้นของใบหน้าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นใครอยากที่จะมีผิวดี ขาวกระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาติ และมีความปลอดภัยแล้วก็น่าจะรับประทานผลไม้เหล่านี้ดู รับรองว่าผิวสวยจะไม่อยู่ห่างไกลคุณอย่างแน่นอน แต่ที่สำคัญอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วย ให้ร่างกายแข็งแรงและผิวใสผิวสวยตามมาอีกด้วยนั่นเอง สับปะรด สับปะรดเป็นผลไม้รสเปรี้ยวอมหวาน ในสับปะรดจะมีสารอาหารที่มีประโยชน์เช่น เบต้าแคโรทีน วิตามินซี แมงกานีส ซึ่งถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถช่วยในการลดริ้วรอยบนใบหน้าได้ ให้ใบหน้าของคุณแลดูอ่อนกว่าวัย โดยเราสามารถที่จะรับประทานเป็นประจำ หรือนำสับปะรดเนี่ยผสมกับน้ำผึ้ง น้ำสะอาด พอกหน้าทิ้งไว้โดยประมาณ 15-20 นาที ซึ่งสารในสับปะรดก็จะช่วยขจัดเซลล์ที่ตายแล้ว เผยใบหน้าที่กระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาติ อีกหนึ่งสูตรที่น่าใสที่สาวๆควรจะลองเช่นเดียวกัน มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ถือว่าเป็นแหล่งผักผลไม้ที่เปี่ยมไปด้วยไลโคปีนสูง ช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้สวยใสเปล่งปลั่ง และยังช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียอันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้อีกด้วย สาวคนไหนอยากมีผิวหน้าสวยใสอมสีชมพู รับประทานมะเขือเทศบ่อยๆ ก็รับรองว่าผิวสวยเปล่งปลั่ง และดูขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติอย่างแน่นอน มะละกอ มะละกอเป็นผลไม้ที่มาพร้อมกับวิตามินหลายชนิด ตั้งแต่วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C และก็แร่ธาตุต่างๆ ทั้งยังพ่วงด้วยกับสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถชะลอการเกิดริ้วรอย และการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิวพรรณ นอกจากนี้แล้ว การรับประทานมะละกอสุกก็ยังช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย เมื่อร่างกายขับสารพิษออกไปได้มาก ก็เปรียบได้ดั่งการดีท็อกของเสียออกจากผิวพรรณทำให้ผิวพรรณนั้นแลดูเปล่งปลั่งสดใส ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลไม้ที่รับประทานไปแล้วจะทำให้ผิวขาวกระจ่างใส แลดูอ่อนกว่าวัย เพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็อาจจะรับประทานเนื้อ กันเยอะ ลองเปลี่ยนมารับประทานผลไม้ที่ทำให้ผิวพรรณสวยงาม แล้วก็ช่วยในการระบบขับถ่ายได้อีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นลองนำ ผลไม้เหล่านี้มารับประทานเป็นประจำ ในปริมาณที่พอเหมาะสม่ำเสมอ ก็น่าจะเป็นตัวช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ผิวสวย และดูอ่อนกว่าวัยนั่นเองล่ะครับ ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ